สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ บันทึกหน้าใหม่จากรายการส่องโลกสัปดาห์นี้นะครับ ผมขอนำเรื่องราวที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับคนทั่วโลกมาแล้ว มารายงานต่อท่านผู้ชมชาวไทยให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะนับเป็นครั้งแรกนะครับที่ชาวโลกได้ค้นพบหลักฐานสำคัญ ซึ่งสามารถแสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างดาวนั้นมีจริง เองโดยที่รัฐบาลสหรัฐไม่ได้ปฏิเสธหรือโต้ตอบเรื่องราวดังกล่าวแต่ประการใด ยานบินไม่ปรากฏสัญชาติหรือที่เรียกกันว่า ยู เอฟ โอ นั้นเป็นวัตถุลอยฟ้าที่ปรากฏหลักฐานการพบเห็นกันมานานกว่า หนึ่งพัน ปี มันจึงไม่ใช่เรื่องในตำนานเพ้อฝัน แต่มันได้กลายเป็นทฤษฎีใหม่ของนักวิทยาศาสตร์ จากสมาคมค้นคว้าวัตถุบินลึกลับ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Unidentified Flying Object Research Association ท่านผู้ชมครับ หนังสือที่ผมถืออยู่ในมือนี้คือ We Discovered Alien Base on the Moon ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าเราพบฐานมนุษย์ต่างดาวบนดวงจันทร์ ซึ่งเขียนโดยมิสเตอร์เฟร็ด สเต็กคริงนะครับ ซึ่งบทนำของหนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนไว้ว่า คนจำนวนมากได้พบยานต่างดาวจากที่ต่างๆ ซึ่งผู้เขียนได้รับข้อมูลอย่างมากจากองค์การนาซาและศูนย์ข้อมูลวิทยาศาสตร์นาซาซึ่งเป็นภาพที่มนุษย์อวกาศได้ทำการบันทึกภาพจากการสำรวจดวงจันทร์ โดยภาพหลังจากที่ได้ทำการวิเคราะห์ภาพถ่ายเหล่านั้น ได้ค้นพบฐานทัพของผู้ไม่ปรากฏสัญชาติอยู่บนดวงจันทร์ ผู้เขียนจึงตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อเปิดเผยความลับให้สาธารณชนได้รับรู้ตามรัฐธรรมนูญสหรัฐในสิทธิการรับรู้ข่าวสารของชาวอเมริกัน ทางผู้เขียนจึงต้องขอแสดงความขอบคุณต่อหน่วยงานต่างๆในองค์การนาซาและต้องขอขอบคุณอย่างมากกับพันตรีเอช ปีเตอร์สันซึ่งเป็นผู้ได้นำภาพต่างๆที่ยานอวกาศได้ถ่ายมาเพื่อนำไปวิเคราะห์และยืนยันว่า มีฐานของผู้ไม่ปรากฏสัญชาติบนดวงจันทร์จริง ภาพถ่ายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ถูกบันทึกโดยนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดไทยริมแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดพระนครในขณะนั้น ผู้บันทึกภาพการปรากฏตัวของวัตถุบินได้ลึกลับบนน่านฟ้าได้เป็นครั้งแรกสำหรับประเทศไทย ชื่อนายทาคาโอะ ตามรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่น ออกที่โตเกียว ชื่อหนังสือพิมพ์ซันกิ ฉบับประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายนปีเดียวกัน รายงานข่าววัตถุบินได้ที่พบเห็นนี้อย่างละเอียด พร้อมตีพิมพ์ภาพในหน้าหนึ่งของหนังสือฉบับดังกล่าว โดยข่าวที่เขียนบรรยายไว้นั้นกล่าวว่า นายทาคาโอะซึ่งเป็นบัณฑิตทางวิชาเทคโนโลยี ขณะกำลังนั่งเรือเที่ยวชมลำน้ำเจ้าพระยาอยู่นั้น เขาได้สังเกตเห็นวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าเหนือกรุงเทพ จึงได้บันทึกภาพไว้ ลักษณะของยานลึกลับดังกล่าว มีรูปร่างคล้ายดาวพระเสาร์ เพราะมีวงแหวนล้อมรอบยาน รายงานข่าวนี้ยังกล่าวถึงวัตถุบินได้นี้ โดยใช้คำว่าจานบิน นอกจากหลักฐานภาพถ่ายที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นได้บันทึกภาพการปรากฏตัวของจานบินเหนือน่านฟ้าประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก แล้ว ย้อนหลังไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบสอง เอกสารไทยฉบับที่เก่าแก่ที่สุดซึ่งได้บันทึกปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเหนือพระนครไว้คือพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติที่ได้กล่าวถึงจานบินไว้ในบันทึกความว่า ศักราช แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ฉลูศกเห็นอากาศนิมิตเป็นอินทนูแต่ทิศหรดี ผ่านอากาศมาทิศพยัพ มีพันนขาววันหนึ่งเดือนแปดขึ้นสิบสองค่ำ สมเด็จพระรามาธิบดีเสด็จพระที่นั่งหอพระ ครั้นค่ำลงนั้น สมเด็จพระรามาธิบดีนฤพาน ภาพลำแสงประหลาดสี่ดวงนี้คือภาพที่คล้ายกับความหมายว่าเห็นอากาศนิมิตเป็นอินทนูของหลวงประเสริฐอักษรนิติ แต่ภาพดังกล่าวนี้เป็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเหนือรัฐโอไฮโอในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งบันทึกได้เมื่อเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก การค้นพบวัตถุลึกลับเหนือน่านฟ้าประเทศไทยนั้นเท่าที่ได้รับแจ้งเป็นหลักฐานเกิดขึ้นทั้งหมดห้าครั้งซึ่งผู้ที่รายงานการพบเห็นสิ่งบินได้นี้ทั้งหมดล้วนเป็นคนไทยทั้งสิ้น
สำหรับไทยเท่าที่ผม
ล่าสุดสำหรับข่าวการพบเห็นจานบินในประเทศไทยเกิดขึ้นที่บ้านของศาสตราจารย์ดอกเตอร์เทพนมเมืองแมน
ไต่ถามเพื่อนฝูงนะ ที่อยู่ในระดับด็อกเตอร์ก็ หลายคนนะเขาพิสูจน์ไม่ได้ หลายคนเคยเห็นจานบินแต่เขาไม่ได้มีรูปภาพที่ถ่ายเป็นหลักฐานไว้นะ แต่ว่าที่ที่ผมมีถ่ายเป็นหลักฐาน ได้ไว้เนี่ยนะ มันก็มีสองห้าหนึ่งหกนะซึ่งมีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นถ่ายได้ที่กรุงเทพ ซึ่งจานบินอันนี้ก็เป็นจานบินรูปร่างคล้ายดาวพระเสาร์เนี่ยนะ ก็เป็นชนิดหนึ่งของจานบินนะ แล้วก็หลังจากนั้น สองห้าหนึ่งหกรู้สึกสองห้าสองเจ็ดเนี่ย ก็มีครูที่เพชรบุรี เขาถ่ายได้แต่เขาไม่เคยเขาไม่เคยบอก สื่อมวลชนอะไรเลยนะเพราะกลัวหาว่าเขาบ้าอะไรคือเขาบอกว่านั่นเป็นแต่ก็ส่งมาให้ผมเขาเพิ่นเขาทราบว่าผมสนใจอ่ะเขาก็ส่งมาให้รูปหนึ่งนะ ซึ่งจานบินอันนี้ก็ไม่เหมือนกันแรกที่ญี่ปุ่นถ่ายได้นะ การแรกเนี่ยมันมีโดมนะอันที่สองเนี่ยมันมันมันเป็นจาน เหมือนกับไม่มีโดมอ่ะนะ แต่เขาบอกมันบินเร็วมากไม่มีเสียงแล้ววันนั้นวันเกิดเขาแล้วภรรยาเขาซื้อกล้องถ่ายรูปให้เขาเขาก็ถ่ายรูปมันมันเล็กสี่ห้ารูปอ่ะมันจะหมดแล้วนี่เขาถ่ายในบ้านกันจนหมดแล้วลูกเมียอะไรญาติเยอะต่างๆเขาก็ออกมาเดินนอกบ้านมาถ่ายแล้วนี่มันบินผ่านมา เขาก็ถ่ายไว้ได้สามรูปเขาส่งมาให้ผมรูปนั่นก็เป็นรูปที่สองที่ที่ผมมีอยู่รูปที่สามเมื่อห้ามิถุนายนสองห้าสองเจ็ดผมผมไปเที่ยวที่กาญจนบุรีนะกับพวกอาจารย์ แล้วก็พวกลูกน้องของคณะสิ่งแวดล้อมนะทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ เผอิญก็ไป ไปถ่ายนะ คือดอกเตอรอาจองค์จุมสายเนี่ยท่านเคยท่านบอกท่านเห็นมาแยะแล้วท่านบอกวิธีจะติดต่อเขาเนี่ยให้ทำสมาธิแล้วนึกถึงเขานะแล้วก็ ถ้าเผื่อ ไอ การทำสมาธิเนี่ยพลังจิตแรงพอเนี่ย บอกถ้าเผื่อบอกให้เขามาถ่ายขอให้เขามาเนี่ยนะจะขอถ่ายรูปเนี่ย เขาจะมานะท่านบอกผมว่าอย่างเงี้ยผมผมก็ทดลองดู ผมก็ถ่ายผมก็ถ่ายได้ติดออกมาเนี่ยประมาณสิบโมงเช้าได้ก็เป็น เป็นรูป ยาวรีรีสีทองนะไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่บอลลูนเพราะให้ทางทหารให้ทางอะไรต่างๆเช็คแล้วแล้วทางสหรัฐก็ขอรูปไปด้วยก็บอกเป็น ยู เอฟ โอ ชนิดหนึ่งนะซึ่ง รูปร่างดูแล้วมันคล้ายๆหอยสังเนี่ยมันมันรูปร่างมันประหลาดนะไม่ไม่เหมือนกับสองอันแรกเนี่ย แล้วมันมี มันมีสายอะไรไม่รู้ห้อยลงมาด้วยนะดูใกล้ๆมีสายอะไรห้อยลงมานะ ก็อันนั้นอันนั้นก็ ก็ถ่ายได้สามนะก็สามครั้งที่ที่ที่ถ่ายได้กัน
ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ทางจิตแห่งชาติซึ่งจัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาณห้องประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ประชาชนกว่า แปดพัน คนต่างพากันรุมล้อมให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งกับการบรรยายในหัวข้อเรื่องผ่าศพมนุษย์ต่างดาว ซึ่งหนึ่งในวิทยากรวันนั้นประกอบด้วยท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เทพนมเมืองแมน ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ให้ความสนใจโดยส่วนตัว
ไม่ แต่ของ
ต่อเรื่องจานบินและสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก
ของฝรั่งเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์เลยนะ
และในฐานะหนึ่งในผู้ก่อตั้งสมาคมปรจิตวิทยาที่ได้ทำการศึกษาค้นคว้าและวิจัยเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว
คือคนมันเห็นน่ะ คนมันเห็นไอ้วัตไอ้วัตถุบินอันนี้มันไม่รู้อะไร นะ คือคือการการเห็นเนี่ยตอนหลังในทางวิชาการเขาแบ่งเป็นสี่อย่างนะเขาเรียก close encounter การการพบอย่างกระชั้นชิดเนี่ยคือแบบที่หนึ่งเนี่ยนะ close encounter the first kind แบบที่หนึ่งคือเห็น นะเห็น เห็นบินไปบินมาอะไรต่างๆหรือเห็นลงมาจอด แต่อันระดับที่สองเนี่ย second encounter เนี่ย คือมีหลักฐานนะยกตัวอย่างว่ามีรอยที่มาจอดบุ๋มอยู่ในพื้นหรือว่าบางที ลงมาจอดในทุ่งนาเงี้ยนะที่ปลูกข้าวแล้วแล้วข้าวเคอมัน คือลงที่ที่ลงมาจอดเนี่ยข้าวเคอมันไหม้มันเกรียมเป็นวงกลมอะไรต่างๆซึ่งซึ่งพบมากใน ในเนี่ยในอังกฤษในอเมริกาในออสเตรเลียของไทยก็เคยพบครั้งหนึ่งหลายปีแล้วผมจำได้เราเคยลงหนังสือพิมพ์เนี่ยซึ่งฝรั่งก็เรียก crop circle พบแถวจันทบุรีนะแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นการพบแบบที่สามแบบที่สามเนี่ยคือตอนนี้เห็น ผู้ที่มากับยาน นะจะถ่ายภาพได้หรือว่าติดต่อกันได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยแบบที่สาม นะและแบบที่สี่คือถูก พวกที่มากยานเนี่ยจับ ขึ้นไปตรวจบนบนบนจานบินนะแล้วแต่ว่าส่วนมากเขาไปตรวจแล้วก็ปล่อยกลับมานะ
คือไปสัมภาษณ์ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไปสัมภาษณ์แต่พวกพวกที่มีหลักฐานที่ว่าเข้าไปใกล้จานบินที่ลงมาจอดแล้ว ถูกยิงเอานะฮะหน้าอกไหม้อะไรต่างๆก็มีแต่ไม่ตายนะฮะ แต่ว่าเขาหรือว่าเอาปืนไปยิงเขาก่อนนะไปยิงไปยิงจานบินเขาก็ลงมาจอดอยู่เขายิงกลับมาเป็นเป็น เป็นปืนแสงอ่ะนะคงเลเซอร์อะไรเนี่ย สลบไปอะไรต่างๆอันนี้ก็มีซึ่งมีหลักฐานซึ่งก็อธิบายไม่ได้ว่า เออไอ้นี่มันจะแกล้ง ทำให้ตัวเองมีบาดแผลขึ้นมาเป็นเป็นดวงเป็นอะไรได้ยังไงอะไรเนี่ยนะแต่ว่ามีก็มีมีไม่น้อยเหมือนที่ที่ ที่เข้าไปใกล้จานบินแล้วแล้วโดนยิงโดนอะไรต่างๆมามีนะนั่นมันก็มีมีสี่แบบเนี่ย ที่เขาเวลารายงานเขาจะให้รายงานแล้วก็จะไปใส่ไว้เป็นประสบการณ์แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามแบบที่สี่ยังไง
คำว่าจานบินที่ชาวโลกใช้เรียกอากาศยานลึกลับที่ไม่ปรากฏสัญชาติเป็นที่แน่นอนนั้น มีผู้อธิบายไว้ในหนังสือภาษาไทยชื่อ เรื่องจริงจานบินการมาเยือนโลกของมนุษย์ต่างดาวซึ่งเขียนโดยคุณสำเริงสัมพันธารักษ์ที่กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า คำว่าจานบินซึ่งรู้จักกันอย่างกว้างขวางในสมัยปัจจุบัน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นยุคอวกาศนั้นเพิ่งมีผู้เริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และผู้ที่เริ่มใช้คำนี้เป็นคนแรกคือมิสเตอร์เคนเนส อาร์โนลด์นักธุรกิจชาวอเมริกัน นายอาร์โนลด์ได้พบเห็นยานบินลึกลับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขณะขับเครื่องบินเล็กผ่านเทือกเขาเรนเนียในรัฐวอชิงตัน เมื่อเขาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์หลังจากนั้น เขาได้บรรยายลักษณะยานประหลาดนั้นว่าเหมือนจานที่ร่อนไปบนผิวน้ำหรืออาจจะเรียกสั้นๆว่าจานบินก็ได้ ในการบรรยายหัวข้อเรื่องผ่าศพมนุษย์ต่างดาวซึ่งจัดขึ้นในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ทางประเทศอังกฤษรายการหนึ่งซึ่งได้รับการติดต่อจากอดีตช่างภาพทหารประจำกองทัพสหรัฐเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ที่ได้แอบลักลอบก๊อปปี้ฟิล์มและถ่ายทำเบื้องหลังการผ่าศพมนุษย์ต่างดาวซึ่งจานบินของพวกเขาได้ตกลงบนพื้นโลกที่เมืองรอสเวลล์รัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ตอนที่จอห์นไรท์แพทเทอร์สันที่โอไฮโอเนี่ยก็มีการผ่าศพ นะซึ่งเป็นเป็นความลับอย่างมากเลยแล้ว
ศาสตราจารย์เทพนมเมืองแมนได้เล่าถึงภาพการผ่าตัดมนุษย์ต่างดาวคนนี้ว่า
เรื่องก็ถูกปิดมานะ จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้ว ก็มีทหารที่เป็น ผู้ถ่าย ภาพยนตร์ สิบหก มิลนะก็ นำไอ้ ภาพยนตร์ สิบหก มิลเนี่ยมาขายให้กับชื่อมิสเตอร์แซนทิลี่นะซึ่งจะ ว่า ว่าเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายจริงที่เขาถ่าย มนุษย์ต่างการผ่าศพมนุษย์ต่างดาวจริงๆเลยนะจะบอกที่จริงเขาถ่ายสองศพ แล้วก็มี ที่ไอ้พวกไอ้คนที่ไม่ตายเนี่ยเขาก็ถ่ายไปด้วยแต่ว่าฟิล์มเนี่ย ก็ต้องต้องส่งให้ทางรัฐบาลหมดแต่เขาเขาแอบก๊อปปี้ไว้ม้วนหนึ่ง นะซึ่งกำลังผ่าศพเลยเนี่ย แล้วก็เขามาขายแล้วก็นะหรือสมัย เพราะว่าสมัยยกตัวอย่างอย่างสมัยโน้นเนี่ยมันไม่มีเลื่อยไฟฟ้านะมันเราเลื่อยจะเปิดกะโหลกศีรษะดูสมองต้องใช้เลื่อยด้วยมือนะสมัยนั้นก็ยังเลื่อยด้วยมือพวกเพราะนั้นพวกไอ้จานเอ่อเหมือนสมัยนี้เนี่ยซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกว่าเป็นของนะเอ่อ เสร็จแล้วเขาก็แบบผู้เชี่ยวชาญชาว อเมริกันคนและชาวอังกฤษคนซึ่งเป็นศาสตราจารย์ในโรงเรียนแพทย์แล้วก็ผ่าศพมาแต่ละคนเนี่ยผ่าเองนะคนเนี่ยสี่หมื่นกว่าศพ แต่ละคนเนี่ยคือมีมีได้ผ่าศพมาเยอะแยะนะชาติต่างๆต่างๆด้วยแล้วก็ให้มาดูฟิล์มเนี่ยแล้วถามว่าเนี่ย เป็นมนุษย์ นะ หรือว่ามนุษย์ที่เป็นโรคบางชนิด ใช่หรือไม่
ดวงจันทร์ที่ท่านผู้ชมมองเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันซึ่งเปรียบเสมือนดาวบริวารของโลกที่ซึ่งมนุษย์ได้อาศัยมันเคยเป็นความลึกลับทางดาราศาสตร์ของมนุษย์ในอดีตกาลที่ทำได้แต่เพียงแหงนมองไปบนความเวิ้งว้างของจักรวาล โครงการสำรวจดวงจันทร์ถูกจุดประกายขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ จากการสำรวจอันยาวนานกว่า สิบ ปีของโครงการอพอลโล ก่อนที่มนุษย์จะเลิกค้นหาความลับของดวงจันทร์ มีคำถามที่บุคคลจากทั่วโลกต้องการให้องค์การนาซาของสหรัฐสรุปออกมาว่า มนุษย์ได้รู้อะไรบ้างจากการสำรวจดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้กับโลกของเรามากที่สุด คำตอบที่ได้รับการเปิดเผยครั้งนี้เป็นการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นบนผิวดวงจันทร์โดยผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ขององค์การนาซาที่สามารถยืนยันว่าได้ตรวจพบสิ่งก่อสร้างซึ่งเชื่อว่าเป็นฐานบินอวกาศของสิ่งมีชีวิตไม่ปรากฏสัญชาติบนผิวดวงจันทร์ ซึ่งจากเหตุการณ์และหลักฐานที่ปรากฏทำให้มีการพิจารณาหยุดโครงการสำรวจดวงจันทร์และเริ่มการสำรวจดาวอังคารและดาวศุกร์ต่อไปในโครงการชื่อมาริเนอร์และไวกิ้งตามลำดับ ต่อไปนี้คือรายละเอียดผลวิเคราะห์ภาพที่ถ่ายทำได้จากองค์การนาซาซึ่งเขียนคำบรรยายภาพไว้ดังต่อไปนี้ ภาพแสดงให้เห็นลักษณะของแท่นหรือฐานขนาดใหญ่ทางทิศใต้ของเครเตอร์อะเคเมดิสบนดวงจันทร์ รายงานโดยมิสเตอร์ดาร์ลิงฐานมีขนาดความยาว ห้า ไมล์กว้าง หนึ่ง ไมล์และสูง ห้าพัน ฟิต ภาพของแท่นหรือฐานที่เกิดจากการแกะสลักยอดเขาทั้งลูกยาวประมาณ สามสิบ ไมล์ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเครเตอร์อะเคเมดิส และแต่ละฐานหรือแท่นแกะเป็นสัญลักษณ์ดูคล้ายตัวอักษรและมีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่อยู่บริเวณที่ราบด้านล่าง ภาพของเครเตอร์อะเคเมดิสแสดงให้เห็นสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะหลังคากลมสามแห่ง ที่ด้านใต้ใกล้บริเวณของเครเตอร์ ภาพยานอวกาศของ ยู เอฟ โอ ที่มีลักษณะคล้ายซิก้าขนาดใหญ่ ถ่ายภาพได้เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจอร์จ อดัมสกี้ด้วยกล้องโทรทัศน์ ภาพถ่ายของยาน ยู เอฟ โอ ใกล้ดวงจันทร์ด้วยกล้องโทรทัศน์โดยจอร์จ อดัมสกี้ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ภาพยานสำรวจต่างดาวโดยจอร์จ อดัมสกี้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ภาพหมายเลข หกสิบเจ็ด เอช สองศูนย์หนึ่ง ถ่ายภาพโดยยาน NASA Lunar Orbiter สาม แสดงเห็นสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะหลังคาโค้งอยู่ตรงกลางเครเตอร์ ภาพถ่ายจากยาน NASA Lunar Orbiter หมายเลข หนึ่งหกสอง เอ็ม แสดงให้เห็นสิ่งก่อสร้างคล้ายสถานีหรือที่พักในอวกาศ บริเวณที่ศรชี้ทางด้านขวาจะเห็นรอยตัดเจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมชัดเจน ภาพถ่ายจากยานอวกาศอพอลโล สิบสี่ หมายเลขภาพ สิบสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหก แสดงให้เห็นสิ่งก่อสร้างหลังคาโค้งสีขาวอยู่ตรงกลางเครเตอร์ ภาพถ่ายจากยานอพอลโล สิบสี่ หมายเลขภาพที่ สิบสี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า ยังแสดงให้เห็นโดมอื่นๆอีก ภาพถ่ายโดยยาน Lunar Orbiter สี่ หมายเลขภาพที่ เอช อาร์ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง แสดงบริเวณตะวันตกของเครเตอร์อริสตาคัส จะเห็นลักษณะของสถานีหรืออุปกรณ์ที่ติดตั้งขึ้น ยานอพอลโล แปด ได้ถ่ายภาพบริเวณที่ยังไม่ได้สำรวจ บริเวณที่ศรชี้จะเห็นการตัดเจาะเครเตอร์และสิ่งก่อสร้าง ยานอพอลโล สิบเอ็ด ได้ถ่ายภาพของเครเตอร์บริเวณด้านหลังของพื้นผิวดวงจันทร์ บริเวณที่ลูกศรชี้จะเห็นเครื่องหมายกากบาทตรงกลางของส่วนยอดสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะคล้ายโดม ภาพจากกล้องโทรทัศน์บนดวงจันทร์ถ่ายทอดสัญญาณมายังโลกในการสำรวจดวงจันทร์ของยานอพอลโล สิบเอ็ด ได้ปรากฏวัตถุรูปร่างคล้ายเข็มขัดสีขาว ยานอพอลโล สิบหก แฮสเซนแบลดได้ถ่ายภาพหมายเลขที่ สิบหก หนึ่งเก้าสองสามแปด ของวัตถุคล้ายแท่งซิก้ากำลังบินอยู่เหนือผิวดวงจันทร์ ภาพถ่ายยาน ยู เอฟ โอ โดยยานอพอลโล สิบสาม ภาพหมายเลข เอ เอส สิบสาม หกศูนย์ แปดหกศูนย์เก้า ภาพจากยานลูน่าออร์บิเตอร์หมายเลขที่ แอล โอ โฟร์ แปดเก้า เอส สาม ปรากฏให้เห็นวัตถุลักษณะคล้ายซิก้าใกล้กับเครเตอร์โรเมอร์ ภาพจากยานอพอลโล สิบหก หมายเลขที่ สิบหก หนึ่งเก้าสามแปดหก ปรากฏวัตถุขนาดยาวสีขาวกำลังโผล่ยื่นมาจากเครเตอร์ ภาพจากยานอพอลโล สิบเอ็ด หมายเลขภาพที่ สิบเอ็ด สามเจ็ด ห้าสี่สามแปด เห็นวัตถุคล้ายซิก้ามีแสงเรืองรองกำลังลงสู่พื้นดวงจันทร์ ภาพจากกล้องโทรทัศน์บนดวงจันทร์เห็นวัตถุประหลาดมีแสงเรืองขาวกำลังบินอยู่เหนือมนุษย์อวกาศอพอลโล สิบสอง ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงภายในองค์การบริหารอวกาศของนาซาจะไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นหรือแสดงการยอมรับอย่างเปิดเผยต่อการจัดตั้งฐานบินอวกาศของมนุษย์ต่างดาวบนดวงจันทร์ว่าเป็นความจริงที่ชาวโลกควรที่จะต้องให้ความสำคัญ แต่หลักฐานภาพถ่ายที่บันทึกจากยานสำรวจอวกาศต่างๆหรือแม้แต่หลักฐานภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์ซึ่งถ่ายทำโดยนักบินอวกาศในยานอพอลโลเองก็ตาม ซึ่งเพิ่งถูกนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนชาวอเมริกันเมื่อไม่นานมานี้ จะยืนยันการค้นพบวัตถุบินได้ลึกลับและพบการก่อสร้างสถานีหรือฐานบินของสิ่งมีชีวิตไม่ปรากฏสัญชาติว่าเป็นความจริงที่น่าเชื่อถือได้นั้น ในฐานะที่ประเทศไทยเองก็มีรายงานข่าวการพบเห็นวัตถุบินได้เหนือน่านฟ้าประเทศไทยมาก่อนแล้วหลายครั้ง ในเวลาและสถานที่ต่างๆกันอยู่เสมอ จึงมีเหตุผลอย่างเพียงพอที่ทีมงานของเราจะให้ข่าวสารความเป็นมาของ ยู เอฟ โอ ที่ปรากฏพบเห็นกันในโลก รวมถึงสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เคยปรากฏพบตัวมาแล้วครั้งหนึ่งในป่าทึบของประเทศไทย
เข้าอะไรเนี่ยอยู่ บางทีบางทีรูปร่างก็ประหลาดเลย